มาเสือมาซอสเด็ดมา
อาจารย์นายเหรอ
คลิปไหนที่เราถ่ายคนเดียว
อืม
ครับ
แล้วมันไม่ต้องแข่งกับใคร
อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งว่าเดี๋ยว
อืม <laughs> เออ นี่เทคนิคหลายคนอาจจะไม่รู้
เดี๋ยว
เผื่อท่านใดที่ทำ YouTube อยู่เนาะนะครับ อ้าว นี่นะ เอามาฟังเคล็ดลับจาก
เอาคือโปรตีนอ่ะ
อาจารย์ในนะฮะ
ถ่ายมันตีก่อนถ่ายมันตีก่อน
เอาครับโปรตีน
เอา
พอก่อน
อ้าวต้องเคาะ
มันหน้าจอมันบ่มา อย่าหัวนะนาย <laughs> หน้าจอมันค้างเนาะมันต้องเคาะตัว มันกลับหน้าจอไปอันนั้นมาได้แล้วมันไปข้างนึงแล้วมันนิ่งจริงๆเลย
อ๋อ เออ มันชอบค้างอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
วันนี้ ถ้าเราจะกลับเราต้องมาเคาะส่วนแล้วมันจะกลับมา
ฮะ
<laughs> สวัสดีครับอยู่กับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับวันนี้เราอยู่กับคนใหญ่คนโตมาเยี่ยมมายามตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องนะครับ
คนใหญ่คนโต
นี่มันระบบไหน
บ่แม่นคนธรรมดาพี่น้อง
นี่มันระบบเคาะ
<laughs> แล้วก็ในโพธิชาแนลแล้วก็เสือพาไปกับพี่น้อง
เสื้อพาไป
ยังดีนะพี่น้อง
โอ้ย เออ
ทั้งเสือพาไปทั้งเสือพามานะครับ
โอ้ย
ระบบเคาะก็มี
ก็ถือว่า
<chuckles>
บานนี้พอ
โทรศัพท์
อันนั้นไปเรียบร้อยหลด รุ่นไปเนาะก็มีความรู้สึกว่าหนึ่งคือ
อืม
เฮาก็ดีอกดีใจที่พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามเฮานะ
อืม
มาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ให้กำลังใจเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ไปเฮาก็เข้าใจอยู่
ครับ
แล้วก็มันเป็นน้ำจิตน้ำใจเนาะ
ครับ
เป็นความขอบคุณพี่น้องทุกท่านล่ะที่เพิ่นได้มาเยี่ยมมายามพอเพิ่นมากดมาอย่างเฮาก็เบิ่ง
อืม
คือเพิ่มขึ้นขยับขึ้นก็เลย มันอาจจะเป็น
บุพเพสันนิวาส
มันเป็นความรู้สึกที่เฮาแบบว่าพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามเฮา
ตื้นตันใจอืม
เฮาก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่เราจะ ไล่ไปเรื่อยๆพูดคุยไปแต่ก็บ่มีหยังหรอกเพราะเฮาไม่ได้มีอะไรเฮาก็ธรรมดาไป
อืม อืม
ขายของขาย ไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับเซรั่มซีโปทอนพัดเบต้ากูแคนนะ
TP อืม อืม
กาแฟดิ
ชามาริพิดูทินเซรียายาซีฟันเจนเฮิร์บแล้วก็ทีพีคอฟฟี่
อืม
ก็ไปเรื่อยขายเมื่อคืนนั่นน่ะ
อืม
ว่าไปนำคุยไปนำหนุดเบิ่งไปมันก็เพื่อนได้เนาะ
ครับ
ยังบ่ฮอดยังอยากรับเด้บัดนี้
อืม
ฝนก็ตกมาเนี่ยยุงก็กัดบัดนี้
อืม อืม
ก็เลยอู้เข้าท่าเข้าทาง
อืม
ก็เลยตั้งอกตั้งใจว่าทางนั้นก็เอา 10,000 ไลค์ซะ
อืม
เอา 10,000 ไลค์เราจะตั้ง แบบไหนเนาะเราจะสิได้ 10,000 ไลค์
อืม
บัดนี้พอไปช่วงระยะเวลานึงมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า เป็นทิ้งช่วงเนาะ ทิ้งช่วงนี่บ่แม่นฝนทิ้งช่วงไหนคือมันเป็น พี่น้องเพิ่นดูช่องนั้นช่องนี้เสร็จมันก็จะดึกแล้วประมาณ 3-4 ทุ่มล่ะ พี่น้องก็จะถึงเวลาช่วงนอน
อืม
ตรงนั้นก็จะเริ่มน้อยแล้วบัดนี้
ลดลงหน่อยนึง
ลดลงลดลงลดลงสุดท้าย
จาก 1,600ก็เหลือ800 600 400
เมียนครับ
ก็ตอนเสือหลับนั้นมันเหลือ420
เมียนบอก
นั่นคือหลับแล้ว <chuckles> ดูอยู่ตลอด
โอ้เสือรับแล้วมันบอกตอนนั้น ขอบคุณหลายๆแล้วก็เสือกดไลค์ให้นำพี่น้องเขาก็โอเคลืมกดไลค์เลยฮะเมื่อกี้อย่าบอกนะว่าลืมกดจริงๆพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ทีนี้พอไปฮอดตรงนั้นปั๊บบัดนี้
อืม
พอตอนสุดท้ายเนาะพี่น้องรับเมื่อแล้ว
อืม
พี่น้องเงียบเลยนะ คือประมาณไอ้100 200ไลค์นี่นะ มันเป็นอะไรที่แบบอู้ลุ้นอะไร
เออ ลุ้นมาก เออ
เพราะว่าพี่น้องเขาก็เหลือน้อยไปเบิ่งตรงนั้นทางนี้ก็บ่มีมานะ
อืม อืม
และสุดท้ายมีช่องของอัน ช่องไอ้น้องนาง
อืม
ที่ยังค้างอยู่
อืม
ที่ยังอันนั้นอยู่พอดีพี่น้อง FC ในที่อยู่เพิ่นเป็น FC หลายช่องเนาะเพิ่นก็เลยไป
อืม ไปเรียกกันมาเหรอ
ไป แนะนำในช่องนั้นว่าพอดีลุงพันธุ์ไทบ้านนอกด้วยกันทั้งนั้นพี่น้องก็มาจากพุ่นเหรอเว้ย
อืม อืม
อื
เพิ่นมากดให้เขาก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง
ม
FC ในช่องที่ของไอ้ อย่างว่า ชื่อช่องมันจริงๆฮะ
ชื่อ ละอองดาวจับไพ่ดูดวง
จับให้ดูดวง นะก็ขอขอบคุณเพิ่นในส่วนนั้นคือมา
เพิ่นอยู่ต่างประเทศ
เพิ่มเติมในส่วนที่ขาดนะ
อืม
อืม
ส่วนที่มันกำลัง อันนั้นไป
อืม
ครับผม
ก็เลยโอ้ยับมายับมายับมา
<chuckles>
แล้วตอนที่แบบรุ่นสุดคือมองใด
เออ
มองไหน
19ไลค์สุดท้ายนะ
19ไลฟ์สุดท้าย
อืม
ที่จะครบ20,000เดี๋ยวที่ครบ10,000นะ
อืม
อืม
หรือว่าพี่น้องเพิ่นเข้ามาเพิ่นอาจจะติดโฆษณาก่อนหรือยังไงเขาก็บ่รู้นะ
อืม
อืม
โอ้ยกำลังเอาเต็มที่เลยแต่มันยังคือยังขึ้นนานขึ้นเลยนะ
อืม
พอหลังจากหันเป็นที่เรียบร้อยเขาก็เลยยับมายับมายับมาอู้ยยับมาแล้วบาดนี้
อืม
8 นาทียังพอสุดท้ายมาปุ๊บบาดนี้
อืม
หวดมาบาดเดียวบาดนี้
อืม
มาหลบ หมื่น <coughs> หมื่นกับหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่
อืม
อืม
จนมาฮอด10,019นะ
อืม
อืม
ในหน้าจอนี่
อา
อันนะ
อืม
ประมาณนั้นล่ะ
ครับ
ก็เลยโอ้ยสมมาพาควรแล้วว่าพี่น้องอยู่ในหันก็โอ้ยป่านไหนสิคอยอยากนอนเราก็ว่า
<chuckles>
อืม
ทั้งอยู่เมืองไทยเมืองนอกเมืองนาต่างประเทศเนาะ
อือฮึ
ก็แนวนั้นล่ะ
ครับ
ก็เล่าสู่กันฟังส่วนรายละเอียดแบบใดนะครับคักว่าหันก็ไปลุ้นกันในช่อง
อืม
10,000ไลค์นี่ครั้งแรกหรือครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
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 ครั้งแรกตอนมารับปู่ผ่อง
ตอนนั้นเสือจำได้ตอนนั้นพี่น้องมาดู
<laughs>
1,400เนาะ
ครับ <chuckles>
1,400ตอนนั้น
ครั้งแรกตอนไปรับปูผ่องครั้งที่
อา
ครับ
สองก็ครั้งนี้
เมื่อคืนนี้
แม่นครับเมื่อคืนนี้
อืม
นะครับ
เสือจำได้ว่าเสือบึ่งอยู่ตลอดแต่
อืม
โอ
เสือ้ลืมกดไลค์ทุกครั้งนะ
<laughs> โค้ด <laughs> เอ๊ะไทบ้านนอก <chuckles>
ทีนี้พอหลังจากหันมาปุ๊บก็ เอ้า ก็เลยว่า <coughs> คือปกตินอนนี่เนาะ
อืม
ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ก็ตื่น4
อืม
อืม
ชั่วโมงเอาหาวแล้วพี่น้อง1หาวแล้วนั่นนี่นะ
อืม
ตี 4ตี 4ก็ ไปตี 2ตี 3ตี 4ตี 5 5 โมงนี่ ก็เริ่มจะอิ่มละ
อืม
อืม
นอนเต็มอิ่มละได้4 ชั่วโมงนี่ว่าโอเคแล้วล่ะ
อืม
อืม
หันยังบ่คักกว่านั้นแต่ว่าถ้าจะนอนก่อนหันมันก็บ่หลับได้บัดนี้
อืม
อืม
มันจะรับประมาณนี่ละอิ่มประมาณ4 ชั่วโมงก็เลยว่าเฮาน่าจะนอนช่วงเวลานี้ก็เพียงพอกับตี 2กว่าๆ
อืม
ก็หลับก็เลยนอนนี้เมื่อคืนนี่นะ
อืม
ขออนุญาตทางคุณตาชาญคุณตาชาญเด้อขออนุญาตเด้อนอน
เออ
หน้าระเบียงหน้าบ้านคุณตาชาญบอกโอ้ยนอนโลดเราอะเขาก็นอนเลย
อืม
<laughs> นอนนี่ก็เอามุ้งครอบมา
อืม
ฝนกระสาดอยู่กับบ่เป็นหยัง
อืม
ปกติก็จะนอนห้องนั้นแน่นอนในรถน้ำแน่เอาตามสะดวกอะนะ
อืม ตามสะดวกเนาะ
บางทีผัดเบิ่งคลิปตัดคลิปอยู่ผัดรับค่ารถนะ
อืม
อืม
เมื่อนั้นนอนอยู่นี่ ลมพัดเย็นเย็นมา ลับเข้าไป
อืม
แล้วเสื้อบอมีคลิปอีกคลิปนึงที่ไปมุกดาหารนะครับ
อืม
ที่ไปถ่ายใน ห้องคุณลุงคุณป้านะ
อืม
วันคืนวันนั้นคืนวันที่กลับจากศาล
อ๋อที่พักที่โรงแรมอะนะ
ลงหรือยัง
ที่พักที่โรงแรม
เอาลงหรือยัง
อ่า
ถ่ายเสร็จเรียบร้อย
อืม
ลงแล้ว
ลงแล้ว
<chuckles>
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยเนาะบ่าวนุว่าบ่าวนุก็บอก ไปฟ้าลงคลิปบ่าวนุก็ว่าสั้นเนาะ เขาก็ไปตัดต่ออย่างเรียบร้อยแล้วได้เอาลงเรียบร้อย
อืม
<coughs> รถ ไปเฮ็ดปุ๊บ
อืม
คุณตาชาญผัดนอนก็ทางคุณตาชาญคืนน่ะ
อืม
คุณตาชาญก็กำลัง คุณตาชาญนอนแล้วล่ะ
อืม
เพิ่นไล่สดก็นอนเขาก็ไปเขาก็เอาเบาะเอาหยังมา
อืม
เรียบร้อยที่นอนนะมันเป็นซองเตียงเขาก็เห็นเขากำลังแต่งหน้าปกนะ
อืม อืม
อืม
ไปสร้างโฆษณาไปอย่างเรียบร้อยเหลือแต่หน้าปกนะ
อืม
อืม
จักไปรับยามไหนบ่ฮู้เมื่อ
<chuckles>
ตื่นมาตี 2
อืม
อืม
<coughs> ตื่นมาเอาโทรศัพท์ก็ มันเวลาหลับมันห่มผ้าเนาะ
อ่า
บัดนี้อาจจะ อันดึงผ้าหรืออะไรอย่างไรโทรศัพท์ปกอยู่แต่พื้นเตียงอยู่แต่ข้างนะ
อืม
อืม
มาเบิ่งกดเบิ่ง โอ้กำลังจะใส่ชื่อ
<chuckles>
หัวเรื่องในหน้าปก
เออเออ
อืม
นะ
อ่า
รับซะก่อน
บัดนี้เขาก็เลยว่าก่อนใส่เขาไปเบิ่งของบ่าวนุของบ่าวนุไปสัก30,000หรือ40,000นี่นะ
อืม <chuckles>
<laughs> คืออย่างว่าเจ้าของอันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของ สุขภาพเจ้าของเนาะบางทีมันอยากง่วงนอนอยากหลับนะ
ครับ
มันต้องทำให้เรียบร้อยก่อนที่คุณจะไปเอนหลัง
เพราะฉะนั้น
ครับ
การ
ขอสอบถามจากอาจารย์หน่อยผู้รู้
เพราะฉะนั้นการลงคลิป
อืม
อะไรที่เราถ่ายเหมือนคนอื่นเราต้องรีบลงให้มันทันคนอื่น
ครับ โอ
ครับ
้
แต่ถ้าคลิปไหนที่เราถ่ายส่วนตัวเดียวๆไม่มีใครถ่ายกับเรา
อืม
เราลง วันไหนก็ได้แต่ก็อย่านานเกิน
อย่านานเกิน
โอ
เออ้ อย่านานเกินให้มันอยู่ในวันนี้ซะ
อืม
ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะถ้า
ครับ
โอ้ครับผม
เป็นไปบ่ได้ก็คือสิคลิปดำหน้าปีที่แล้วเอามาลงซะ
อืม
ครับ
เอายังมีคลิปนะ
ยังมีอีกเหรอคลิปดำนาปีที่แล้วนะ
<laughs> ปีที่แล้วหรือปีก่อนเนาะ
โอ้
เดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปต่อไปดีกว่าเนาะ
โอเค
ข้ามปีกันเลย
อ่ะพอดี
ฮอดใส่แล้วนี่
พอดี
พอดีเนาะโอ้ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเลยพี่น้องเลยอันนี้กำลังว่าสิอันนั้นก็พอดีละพี่น้องมาตุ้มมาโฮมกันสิพากันเฮ็ดเวียกงานนำกัน
เอา อ่ะ โอเค ครับผม
ครับผม
เนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยนะครับเงินทองไหลมาเทมา
ครับ อ่ะอย่าลืมสั่งซื้อสินค้า
ก็ที่พี่สกินนะครับผมบอกว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับแล้วก็เซรั่ม
ครับ ครับ
แล้วก็ซีบัคทอนสองฮาวแล้วพี่น้อง
อืม
ซีบัคทอนพัดเบต้ากูแคน
ครับ
นะครับรวมถึงเงิน ทีพีคอฟฟี่ครับ
ครับ
แล้วก็ ของพี่ของน้องก็จะเป็นชามาดิพีทลูทินแซดครับพี่น้อง
ครับ
VR แล้วก็ยาสีฟันเจนเฮิร์บ
ครับ
ก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ 0927947526 ผ่านพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับในสายของคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนทุกๆช่องเลยนะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
ครับผมเอา
นะครับ